วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของพวกท่าน แต่มันยังไม่เห็นใช่ไหมจัดก่อนเนาะ ก็ดีใจว่าปีนี้ พร้อม กว่าปีที่แล้วเยอะเลย ถือว่ายกระดับ เนาะ ปีที่แล้ว บอกไปนิดเดียว ปีนี้ทำดีเลย เนาะ เพราะปีที่แล้วโต๊ะจีนมันตั้งอยู่ไง นะ ไอ้ตาก็มอง สามัคคี นะความพร้อมเพรียงของหมู่คณะเนี่ยนำมาซึ่งประโยชน์สุข ถ้าอะไรก็ตามเราตั้งใจและเราร่วมมือกัน ไม่มีใครทำอันตรายเราได้หรอก นะแต่ทุกวันที่เรา ย่ำแย่กัน เพราะเราต่างคนต่างไป นะ ต่างคนต่างทำ เอาความคิด ตัวเองเป็นใหญ่ นะ ให้ดูทหารโยม ทหารนี่นายสั่งซ้ายไม่มีไปขวาก็แล้วกัน อันนี้คือ คือเราต้องให้เป็นอย่างนั้นนะ ประเทศชาติเราจะมั่นคงได้ นะ เพราะเรากำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ถือว่าเป็นตัวแทน ของประชาชนนะ เป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชน ฉะนั้นฝากไว้ว่า อย่าได้เอารัดเอาเปรียบประชาชน ต้องเป็นที่พึ่ง ให้กับประชาชน ให้นึกถึงตอนไปหาเสียง นะ ไปทุกบ้าน ไหว้ทุกคน แต่พอเป็นแล้วอย่าให้ลืม ที่มา ได้หน้าอย่าลืมหลัง นะ ไม่ใช่ได้ข้างหน้า ลืมข้างหลัง ทิ้ง ไม่ดูแลกัน ให้ดูแลกัน นะ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนก็หวังพึ่งเราเนี่ย ผู้ช่วยมั่ง ผู้ใหญ่บ้านมั่ง ถ้าบ้านไหนหมู่ไหนผู้ใหญ่บ้านเอาเรื่องดี ผู้ช่วยเอาเรื่องดี ตำบลไหนกำนัน เอาใจใส่ดูแล ผู้ใหญ่ดี หมู่บ้านตำบลนั้นก็เจริญ นะขอขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าขอให้ที่ท่านตั้งใจไว้นั้นสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญ ปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา เทโย วิวัชชันตุสัพพะโร มา วาทันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุวันโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาโลกโรคพยาเว ราโสกาสัตตุจุปัตตวา